สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ Aek_Indy_Sound ครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไป สุด volume กันครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันครับว่าสุด volume แบบไหนที่จะ save ระบบตัวเองได้ครับ ไม่ให้ระบบเราเกิดปัญหา ไป เดี๋ยวพาไปลองสุด volume กันดูครับ ในการสุด volume นะครับ ไม่ใช่เราจะสุด volume ทุกวอนะครับ การสุด volume ทุกวอยังไงก็ฟังไม่ได้แน่นอนครับ แต่ในการสุด volume ที่จะพาไปชมนี้จะเป็นการสุด volume master นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการสุด volume master ได้เนี่ย เราต้องทำการ level matching ในส่วนของ sub กลางแหลมให้ลงตัวนะครับ ระบบของเราจะได้ไม่มีปัญหาครับ ซึ่งถ้าเราไม่ level matching sub กลางแหลมให้ลงตัวแล้วเราไปสุด volume ระบบของเราอาจจะมีปัญหาหรือว่าดอกเสียงแหลมหรือว่าเสียงกลางของเราอาจจะ เสียหายได้ครับ ไป เดี๋ยวถ้าในส่วนของการ level matching ส่วนของ sub กลางแหลม เดี๋ยวรอบหน้าจะทำคลิปพาทุกท่านไปลอง level matching กันดูครับ รอบนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปสุด volume กันก่อนครับ จริงๆเปิดแค่ครึ่งเดียวก็ลั่นแล้ว
ขออนุญาตมาตามหาเจ้าหญิงทางบุรีรัมย์สักนิดหนึ่งนะจ๊ะช่วงนี้ ขอบคุณค่ะ มาชิงชิงมาแจ็คเป็นคาวบอยเอาถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกหักเงินหกร้อยขอเสียงช่วยเหลือจากกากอย ชี้ด้วยชี้ด้วยกันกันยังรักกันเอาไว้อันน้องกันกันกันด้วยหักไปอยู่กับยาละอ้อย แจ็คมาถึงร้องโอ้ my god เจ้าหญิงก็คงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดเออผมไม่น้ำไม่เป็นตาก็ยิ้มหัวเราะสะใจเจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจและกาก็ยิ้มรีบกลับไปแจ็คนั้นก็พร้อมพร้อมมาใจแจ็คเป็นว่ายน้ำกี่สิบปีตอนนี้เราพร้อมทำกับชีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยพ่อยิ้มดีๆ แจ็คมาถึงตะโกนโอ้ยฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไหมมามิจะไม่เท่ เย้ ตะโกนไปอย่างทรมานตะโกนขอเจ้าหญิงต่อไม่ตกลงเพราะกลัวขึ้นยา เอาซะ อย่าไปนะเรื่องจ๋าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม